คุณเคยเจอใครที่ดูเหมือนคุณป้าธรรมดา แต่ซ่อนตัวตนที่สามารถเปลี่ยนชีวิตคนทั้งค่ายได้ไหม คืนนี้ทหารหัวร้อนจะต้องเผชิญหน้ากับความจริง ใครจะรอดใครจะพัง ทุกสายตาจ้องอยู่ที่เธอ และคุณจะไม่เชื่อสิ่งที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตา กลางแดดอุ่นของบ่ายวันหนึ่ง หญิงวัยกลางคนเดินเข้ามาในค่ายทหาร เธอสวมชุดธรรมดาหมวกปีกกว้าง และแว่นตาดำปิดบังใบหน้า ไม่มีใครรู้ว่าเธอคือแม่ทัพหญิงระดับสูง ผู้ที่เคยบัญชาการสมรภูมิใหญ่หลายครั้ง วันนี้เธอแค่ต้องการสอดแนม และประเมินสถานการณ์ด้วยตัวเอง เสียงรองเท้าบูทย่ำบนกรวดทำให้ใจเธอตื่นตัว ทุกสายตาในค่ายจับจ้องผู้มาใหม่ หนึ่งในทหารหัวร้อนสังเกตเห็นเธอ สายตาของเขาแหลมคมและก้าวร้าว เขาเดินเข้ามาใกล้ ยกมือเตรียมจะตักเตือน แต่เพียงแค่สบตา ความเงียบกลับแผ่ซ่านรอบตัว อากาศร้อนอบอ้าวเหมือนหนักขึ้น หัวใจของหญิงปกปิดความเป็นแม่ทัพเต้นแรง แต่ใบหน้ายังคงสงบเยือกเย็น เธอสามารถรับมือกับความตึงเครียดนี้ ทหารหัวร้อนยืนอยู่ตรงหน้า จ้องหน้าเธอด้วยความไม่พอใจ แล้วจู่ๆเสียงคำสั่งดังขึ้นจากเบื้องหลัง ทุกคนชะงักสายตาหันไปทางทิศนั้น หญิงปกปิดถอนหายใจเบาๆ เธอรู้ว่าเวลาในการตัดสินใจมาถึงแล้ว ร่างกายเธอเคลื่อนไหวช้าแต่มั่นคง สัมผัสอากาศรอบตัวเปลี่ยนไป ความตึงเครียดในอากาศทำให้เส้นเลือดที่ขมับเต้นแรง ทหารหัวร้อนเริ่มร้อนรุ่ม แต่หญิงปกปิดยังคงยืนสงบ สายลมพัดผ่านทำให้เสียงใบไม้กระทบกัน เหมือนมีสัญญาณเตือนที่เงียบงัน เธอค่อยๆก้าวเข้าไปใกล้ สายตาของเขาหวาดหวั่นและไม่เชื่อสายตาตัวเอง ในวินาทีหนึ่งทุกสิ่งรอบตัวหยุดนิ่ง ความเงียบกลับกลายเป็นแรงกดดัน และทุกคนเริ่มรู้สึกถึงอำนาจที่แผ่ซ่านโดยไม่ต้องพูด แชท จี พี ที เซ เธอก้าวช้าแต่มั่นคงเข้าไปใกล้ ทหารหัวร้อนเริ่มถอยหลังเล็กน้อย เหงื่อไหลลงตามขมับของเขา หัวใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมา สายตาของแม่ทัพหญิงจ้องลึกเข้าไปในดวงตาเขา เหมือนจะอ่านทุกความคิดทุกความกลัว อากาศรอบตัวหน่วงและอึดอัด เสียงลมหายใจของทั้งคู่ดังขึ้นชัดเจน ทันใดนั้นมือของเธอชี้ไปที่ป้ายสัญญาณ ทุกคนในค่ายหยุดเคลื่อนไหว ความสงบแปลกประหลาดแผ่ซ่านรอบตัว เหมือนโลกทั้งใบถูกกดด้วยแรงที่มองไม่เห็น ทหารหัวร้อนก้าวถอยหลังอีกก้าว ใบหน้าซีดเผือดรู้สึกถึงอำนาจที่เหนือกว่า แม่ทัพหญิงยกมือขึ้นอย่างสงบ คำพูดเพียงไม่กี่คำแต่กลับสั่นสะเทือนใจเขา คุณคิดว่าคุณพร้อมจะรับผิดชอบหรือไม่ เสียงเธอหนักแน่นเยือกเย็น ทหารหัวร้อนทรุดตัวลงเล็กน้อย ตระหนักว่าความโหดร้ายและความก้าวร้าวไม่ใช่ทางออก ลมพัดแรงขึ้นใบไม้ปลิวว่อนรอบตัว ความตึงเครียดแทบทำให้เวลาเหมือนหยุดนิ่ง ทุกสายตาในค่ายจับจ้องไปที่เธอ ไม่เพียงแต่ทหารหัวร้อนแต่ทุกคนต่างรู้สึกถึงอำนาจของแม่ทัพ ในวินาทีนั้นไม่มีใครกล้าขยับ ทุกอย่างเงียบสนิท แม้เพียงเสียงหัวใจเต้นเองก็ชัดเจน ความจริงเปิดเผยชัดเจนโดยไม่ต้องใช้คำพูด แม่ทัพหญิงถอนหายใจลึก แล้วเดินกลับไปยังทางเข้า ทหารหัวร้อนยังคงยืนนิ่ง รู้สึกถึงแรงสะเทือนที่ไม่อาจลบเลือน ทุกคนในค่ายเงียบลง รับรู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของหญิงวัยกลางคนคนนั้น ไม่ได้เป็นแค่คุณป้าธรรมดา อากาศเริ่มเย็นลงอย่างรวดเร็ว เหมือนทุกคนเพิ่งรอดพ้นจากความตึงเครียดอันตราย แม่ทัพหญิงเดินจากไปอย่างสง่างาม ทิ้งไว้เพียงความตกใจและความเคารพ ทุกสายตาตามมองเธอจนเธอหายลับไป ค่ายทหารไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ทุกคนรู้แล้วว่าบางครั้งสิ่งที่คุณเห็นอาจไม่ใช่สิ่งที่แท้จริง หลังจากแม่ทัพหญิงก้าวออกจากค่าย ความเงียบยังคงปกคลุมทุกมุม ทหารหัวร้อนยืนตัวแข็ง ใจเขายังสั่นรัวไม่หยุด ร่างของเธอค่อยๆเลือนหายไปในเงาไม้ เพียงแค่ร่างเล็กๆแต่เต็มไปด้วยอำนาจ ทุกเสียงรอบตัวกลับชัดขึ้น เสียงนกร้องใบไม้กระทบกัน และเสียงลมหายใจของทหารที่ยังตกใจ ค่ายทหารเหมือนถูกแช่แข็งชั่วคราว ไม่มีใครกล้าพูดคำไหนออกมา หัวใจของทุกคนเต้นแรงด้วยความเกรงกลัว และความเคารพที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ทหารหัวร้อนค่อยๆนั่งลง มือสั่นเล็กน้อยเมื่อเอื้อมจับปืน เขารู้แล้วว่าความรุนแรงไม่ใช่คำตอบ และการเผชิญหน้ากับอำนาจที่แท้จริงทำให้เขาต้องคิดใหม่ทั้งหมด รอบตัวเริ่มมีชีวิตชีวาขึ้นอีกครั้ง แต่ความเงียบที่เกิดขึ้นหลังแม่ทัพหญิงจากไป ยังคงฝากร่องรอยของความตื่นตัวและความกลัว ทุกคนในค่ายเริ่มมองหน้ากันด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป รู้ว่าพวกเขาอยู่ใต้สายตาของผู้มีอำนาจ แม้จะมองไม่เห็นตัวตนจริง และในใจลึกที่สุด ทุกคนเริ่มเข้าใจว่า บางครั้งสิ่งที่เห็นภายนอกอาจไม่ใช่สิ่งที่แท้จริง และอำนาจที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่เสียงหรือความรุนแรง แต่ซ่อนอยู่ในความสงบ ความมั่นใจ และความเด็ดขาดของผู้ที่รู้จักตัวเอง ค่ายทหารเริ่มกลับคืนสู่ความวุ่นวายปกติ แต่ไม่มีใครลืมความรู้สึกของวันนั้น ทุกสายตายังคงระวัง ทุกก้าวยังมีความเคารพซ่อนอยู่ และทุกคนรู้ว่า แม่ทัพหญิงที่ปลอมตัวเป็นคุณป้า ได้เปลี่ยนความคิดและหัวใจของพวกเขาไปตลอดกาล หลายวันหลังจากเหตุการณ์นั้น ค่ายทหารยังคงกึกก้องด้วยความทรงจำ ทหารหัวร้อนที่เคยยืนหยัดด้วยความโหดร้าย ตอนนี้เดินด้วยความระมัดระวังและเงียบสงบ เสียงรองเท้าบูทกระทบกรวดทุกก้าว เหมือนเตือนใจทุกคนว่าอำนาจแท้จริงอยู่รอบตัว แม่ทัพหญิงกลับมาในฐานะผู้ตรวจสอบ แต่ยังคงปลอมตัวเป็นคุณป้าเช่นเดิม ครั้งนี้เธอไม่ได้เพียงสังเกต แต่เตรียมทดสอบความสามารถของทุกคน ทหารทุกคนต่างรู้สึกถึงแรงกดดัน ความตึงเครียดลอยอยู่ในอากาศเหมือนหมอกหนา เธอค่อยๆก้าวเข้ามา ยกสายตาสำรวจทีละคน ทุกสายตาสบกับเธอด้วยความหวาดระแวง ไม่มีใครกล้าลอบมองหรือตอบสนองทันที ทันใดนั้นเสียงคำสั่งจากเธอดังขึ้น ชัดเจนเยือกเย็นและเด็ดขาด ใครพร้อมจะยืนหยัดและรับผิดชอบจริงๆ ทุกคนหยุดนิ่ง หัวใจเต้นรัวเหมือนทุกวินาทีสำคัญ ทหารหัวร้อนค่อยๆก้าวออกมา แต่เธอมองเขาอย่างไม่ละสายตา เหมือนกำลังชั่งน้ำหนักทุกความคิดและการกระทำที่ผ่านมา ความเงียบยาวนานจนแทบหายใจไม่ออก ในวินาทีนี้ ทุกคนรับรู้ว่าแม่ทัพหญิงไม่ใช่เพียงคุณป้า แต่เป็นผู้ที่ควบคุมทุกอย่างด้วยสายตาเพียงหนึ่งคู่ ความเคารพและความกลัวผสมผสานกัน ทำให้ทุกก้าวทุกคำสั่งทุกการเคลื่อนไหว มีความหมายและน้ำหนักมากยิ่งขึ้น และแล้ว เธอส่งรอยยิ้มบางเบา แต่เต็มไปด้วยพลังและความมั่นคง เหมือนบอกให้ทุกคนรู้ การทดสอบนี้ยังไม่จบ และผู้ที่ไม่พร้อมจะเผชิญหน้ากับความจริง จะพบกับบทเรียนที่เจ็บปวด ทุกสายตาจ้องตามเธอไป ความสงบแต่เต็มไปด้วยอำนาจของแม่ทัพหญิง กลายเป็นความทรงจำที่ไม่มีวันเลือน ค่ายทหารนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และทุกคนรู้ว่า ใครก็ตามที่ประมาท จะต้องเจอความจริงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ค่ำคืนหนึ่งหลังการทดสอบยาวนาน ค่ายทหารเงียบสงัด ไฟจากตะเกียงสลัวรำไร เงาของต้นไม้พาดผ่านพื้นกรวด เหมือนมีบางสิ่งซ่อนอยู่ในความมืด แม่ทัพหญิงปรากฏตัวอีกครั้ง เธอไม่ได้สวมชุดธรรมดาเหมือนก่อน แต่ชุดสีเข้มกระชับตัว พร้อมท่าทีที่บ่งบอกถึงความเด็ดขาด สายตาของเธอส่องลอดหมวก จับทุกการเคลื่อนไหวรอบตัว ทหารหัวร้อนยืนอยู่ตรงกลางสนาม ยังสั่นสะท้านจากความเครียดและความกลัว แม่ทัพหญิงค่อยๆก้าวเข้ามา แต่ละก้าวหนักแน่น เหมือนเสียงของคำสั่งที่ไม่ต้องพูด คุณคิดว่าพร้อมหรือยัง เธอถามด้วยน้ำเสียงเยือกเย็น ความเงียบเข้าปกคลุม ทุกคนรอคอยคำตอบของเขา หัวใจของทหารเต้นรัว เหงื่อไหลลงตามขมับ เขารู้แล้วว่าไม่มีที่หลบ ความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยก็หมายถึงความพ่ายแพ้ แม่ทัพหญิงยื่นมือไปจับบ่าของเขา สัมผัสนั้นหนักแน่นและมั่นคง เหมือนส่งแรงที่ทำให้เขารับรู้ถึงอำนาจที่แท้จริง สายตาเธอไม่ละสายตา เหมือนอ่านทุกความคิดและทุกความกลัว ทันใดนั้น เสียงลมพัดแรงใบไม้กระทบกันดังสนั่น เหมือนประกาศการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ทหารหัวร้อนคุกเข่าลง รับรู้ถึงความจริงที่ไม่เคยเผชิญมาก่อน แม่ทัพหญิงถอนหายใจลึก แล้วก้าวถอยหลัง ทุกสายตายังคงจับจ้องเธอ และทุกคนในค่ายรู้สึกได้ ว่าความทดสอบครั้งสุดท้ายนี้ ไม่ได้จบเพียงคืนเดียว ค่ายทหารเงียบสงบ แต่ในใจของทุกคน ความเคารพความกลัวและความตื่นตัว ได้สถิตอยู่ตลอดไป ไม่มีใครกล้าลืมสายตาและพลังของแม่ทัพหญิง ที่ปลอมตัวเป็นคุณป้าธรรมดา แต่เปลี่ยนชีวิตและหัวใจของทุกคนไปตลอดกาล รุ่งสางวันใหม่ แสงอาทิตย์ลอดผ่านต้นไม้ลงบนพื้นกรวด ค่ายทหารเริ่มคึกคักอีกครั้ง แต่บรรยากาศไม่เหมือนเดิม ทุกสายตายังคงระมัดระวัง ทุกการเคลื่อนไหวมีความหมาย ทหารหัวร้อนที่เคยก้าวร้าว ตอนนี้เดินด้วยท่าทางเงียบสงบ ความกลัวและความเคารพผสมผสานอยู่ในหัวใจ เขารู้แล้วว่าการกระทำของเขาแต่ละอย่าง อาจถูกสังเกตโดยผู้ที่แท้จริงเหนือกว่า แม่ทัพหญิงปรากฏตัวอีกครั้ง ครั้งนี้เธอสวมชุดธรรมดาเหมือนคุณป้า แต่สายตายังคงเฉียบคม และเต็มไปด้วยพลังที่ไม่อาจมองข้าม ทุกคนในค่ายต่างหยุดงานชั่วคราว จ้องมองเธอด้วยความเคารพและความหวาดระแวง เธอเดินไปตรวจสอบทุกหน่วย พูดคุยสั้นๆแต่หนักแน่น คำพูดของเธอเหมือนแผนที่ชี้ทาง และเตือนใจทุกคนให้ตระหนักถึงความรับผิดชอบ ทหารหัวร้อนเงยหน้ามองเธอ รู้สึกถึงแรงกดดันและความจริงที่ต้องเผชิญ เขาเข้าใจแล้วว่าการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นจากตัวเอง และทุกความพลาดที่ผ่านมา จะถูกแก้ไขด้วยความตระหนักรู้และความอดทน แม่ทัพหญิงหยุดยืนตรงกลางสนาม เธอสังเกตทุกคนอีกครั้ง ยิ้มบางเบาแต่เต็มไปด้วยพลัง เหมือนบอกทุกคนว่า วันนี้คือจุดเริ่มต้นใหม่ ความเคารพความมีวินัยและความรับผิดชอบ จะเป็นกฎใหม่ที่ค่ายต้องปฏิบัติ สายลมพัดเบา ใบไม้กระทบกันเป็นเสียงเบา ทุกคนรู้สึกถึงความสงบ แต่ก็รับรู้ถึงพลังที่ไม่อาจมองข้าม แม่ทัพหญิงก้าวถอยหลัง และค่อยๆหายลับไปในเส้นทาง ทิ้งไว้เพียงร่องรอยของความตื่นตัว และความเคารพที่ไม่มีวันเลือนหาย ค่ายทหารกลับคืนสู่ความวุ่นวายปกติ แต่ทุกคนเปลี่ยนไป และไม่มีใครลืมความจริง ว่าผู้หญิงที่ดูเหมือนคุณป้า เคยอยู่ตรงนั้น และได้เปลี่ยนหัวใจของพวกเขาไปตลอดกาล ค่ำคืนหนึ่งหลังจากหลายวันแห่งความตึงเครียด ทหารทุกคนกลับมารวมตัวที่สนามฝึก เสียงลมพัดผ่านใบไม้ ทำให้เกิดเงาโยกไปมา เหมือนเตือนใจว่าความจริงยังไม่จบ แม่ทัพหญิงปรากฏตัวอีกครั้ง ครั้งนี้เธอสวมชุดสีเข้มเหมือนชุดประจำตัวแม่ทัพ สายตาเฉียบคมจับทุกการเคลื่อนไหว ทหารทุกคนรู้ว่าการทดสอบครั้งสุดท้ายกำลังเริ่ม เธอก้าวไปตรงกลางสนาม ยืนเงียบแต่เต็มไปด้วยอำนาจ เสียงหัวใจของทุกคนดังก้องในความเงียบ ทหารหัวร้อนที่เคยยืนหยัดอย่างมั่นใจ ตอนนี้ยืนตัวแข็งรู้สึกถึงแรงกดดัน คืนนี้ไม่มีใครหลบซ่อนตัวได้ น้ำเสียงเธอเยือกเย็นและหนักแน่น ทุกสายตาจ้องมองเธอ ทุกความเคลื่อนไหวของทหารถูกสังเกต เหมือนถูกอ่านทุกความคิด ทันใดนั้นแม่ทัพหญิงส่งสัญญาณมือ ทหารทุกคนต้องเคลื่อนตัวไปยังตำแหน่งที่กำหนด แต่หัวใจของทุกคนเต้นรัว ไม่มีใครกล้าผิดพลาด ทุกขั้นตอนเต็มไปด้วยความระมัดระวัง ทหารหัวร้อนก้าวช้าๆ แต่สายตาของแม่ทัพหญิงจับทุกก้าว เขารู้สึกเหมือนทุกการเคลื่อนไหวของเขา ถูกชั่งน้ำหนักและวัดคุณค่าด้วยสายตาเพียงคู่เดียว ความเงียบยาวนานจนแทบจะขาดใจ ลมพัดแรงขึ้น ใบไม้กระทบกันเหมือนสัญญาณเตือน และทุกคนรับรู้ได้ ว่าคืนนี้จะเป็นบทเรียนที่ไม่มีวันลืม แม่ทัพหญิงก้าวเข้ามาใกล้ สายตาของเธอเฉียบขาด แต่ในรอยยิ้มบางเบา เต็มไปด้วยพลังที่ย้ำเตือนทุกคน ความสงบความมั่นคงและอำนาจ สามารถเปลี่ยนใจและชี้ทางให้กับทุกคนได้ ทหารทุกคนยืนตัวตรง รับรู้ถึงความจริง และเข้าใจว่าการทดสอบครั้งสุดท้าย ไม่ได้วัดเพียงกำลังหรือความโหดร้าย แต่วัดความกล้าความอดทน และความสามารถที่จะยืนหยัดต่อหน้าความจริง ค่ำคืนนี้เต็มไปด้วยความตึงเครียด แต่ก็เต็มไปด้วยความเคารพและความตระหนัก แม่ทัพหญิงยกมือส่งสัญญาณ และค่อยๆหายลับไปในเงามืด ทิ้งไว้เพียงความทรงจำ และบทเรียนที่ไม่มีใครลืมได้ตลอดชีวิต ค่ำคืนนั้นเต็มไปด้วยความเงียบ แต่สายลมเย็นพัดแรง เหมือนกำลังเตือนทุกคนถึงบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แม่ทัพหญิงหยุดยืนกลางสนาม มองไปรอบตัวด้วยสายตาที่เฉียบคม แล้วค่อยๆถอนหายใจลึก ความสงบเยือกเย็นแผ่ซ่านออกมาทุกทิศทาง ทันใดนั้น เธอค่อยๆลอกหมวกปีกกว้างออก เผยให้เห็นใบหน้าที่คุ้นเคย สายตาเฉียบขาด และรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยอำนาจ ทุกคนในค่ายช็อก หัวใจเต้นแรง ทหารหัวร้อนถึงกับทรุดตัวลง รับรู้ทันทีว่าผู้หญิงที่ดูเหมือนคุณป้า คือแม่ทัพหญิงผู้บัญชาการสมรภูมิหลายครั้ง คืนนี้คือบทเรียนสุดท้ายของพวกคุณ เสียงเธอหนักแน่นเยือกเย็น ทุกสายตาจ้องฟัง ทุกความคิดหยุดนิ่ง ไม่มีใครกล้าขัดคำสั่ง แม่ทัพหญิงก้าวเข้ามาใกล้ จับไหล่ทหารหัวร้อนเบาๆแต่แรงนั้นหนักแน่นจนเขาแทบทรุดลง สายตาเธอจ้องลึกเข้าไปในหัวใจเขา เหมือนจะอ่านทุกความคิด ทุกความกลัว และทุกความผิดพลาดที่ผ่านมา การกระทำของคุณทุกอย่าง จะสะท้อนถึงตัวตนของคุณตลอดไป เสียงเธอดังก้องกลางสนาม เหมือนสะกดทุกสายตา ทำให้ทุกคนยืนตัวตรง ใจสั่นด้วยความเคารพและความหวาดกลัว ลมพัดแรงใบไม้กระทบกันดังสนั่น เงาของเธอพาดลงบนพื้นกรวด และทุกคนรู้แล้ว ว่าค่ายทหารนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แม่ทัพหญิงถอยหลัง แล้วก้าวออกจากสนาม ทิ้งไว้เพียงความทรงจำ และบทเรียนที่ฝังอยู่ในใจทุกคน ความสงบความเด็ดขาด และอำนาจที่ไม่อาจมองข้าม ได้เปลี่ยนชีวิตและหัวใจของทุกคนตลอดกาล ค่ำคืนนั้นยังไม่จบลงง่ายๆแม้แม่ทัพหญิงจะก้าวออกจากสนาม เงาเธอยังทอดยาวอยู่เหนือพื้นกรวด ความตึงเครียดยังคงแผ่ซ่านไปทั่วค่าย ทันใดนั้น เธอหันกลับมาอีกครั้ง สายตาเฉียบคมเต็มไปด้วยพลัง ทหารทุกคนรู้ทันทีว่า นี่คือบททดสอบสุดท้าย คืนนี้ใครกล้าที่จะยืนหยัดต่อหน้าความจริง เสียงเธอดังก้องทั่วสนาม เหมือนคำสั่งและคำเตือนรวมกัน ทหารทุกคนใจสั่น แต่ไม่มีใครกล้าหลบสายตาเธอ แม่ทัพหญิงก้าวเข้ามาใกล้ จับมือทหารหัวร้อนเบาๆแต่แรงนั้นหนักแน่นและมั่นคง เหมือนส่งผ่านความจริงที่ไม่อาจปฏิเสธ เขารู้แล้วว่าการกระทำที่ผ่านมา และความคิดของเขาในทุกวินาที ถูกประเมินและตัดสินแล้ว ลมพัดแรงใบไม้กระทบกันราวกับเสียงกลอง ทหารทุกคนยืนตัวตรง หัวใจเต้นรัวราวกับพร้อมระเบิด แม่ทัพหญิงยกมือขึ้น ทุกอย่างรอบตัวหยุดนิ่ง เหมือนเวลาถูกแช่แข็งชั่วคราว ความโหดร้ายความหยิ่งโสและความประมาท เธอพูดช้าๆ จะถูกเปิดเผยและต้องรับผลของมันเสมอ ทหารหัวร้อนคุกเข่าลง น้ำตาไหลลงบนกรวด รับรู้ถึงความจริงที่เขาเพิ่งเข้าใจ ความกลัวความเคารพและความตระหนัก แผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย แม่ทัพหญิงถอนหายใจเบาๆแล้วก้าวถอยหลัง สายลมพัดแรงขึ้น และเธอหายลับไปในเงามืด ทิ้งไว้เพียงความเงียบ ความเคารพ และบทเรียนที่ไม่มีใครลืมได้ตลอดชีวิต ค่ายทหารทั้งค่ายเปลี่ยนไป ทหารทุกคนเข้าใจแล้วว่า อำนาจที่แท้จริง ไม่ใช่เสียงหรือความรุนแรง แต่ซ่อนอยู่ในความสงบ ความมั่นคง และความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความจริง ค่ำคืนนั้นเริ่มเข้าสู่ช่วงไคลแมกซ์ แม่ทัพหญิงหายไปไม่นาน แต่จู่ๆเสียงคำสั่งดังขึ้นกลางสนาม ดังก้องราวกับสะท้อนมาจากทุกมุม คืนนี้ทุกคนจะต้องเผชิญหน้ากับความจริงของตัวเอง เสียงเธอหนักแน่นเยือกเย็น ทหารทุกคนตัวแข็ง หัวใจเต้นแรงจนแทบขาดใจ ทันใดนั้นแม่ทัพหญิงปรากฏตัวอีกครั้ง ครั้งนี้เธอสวมเครื่องแบบเต็มยศ ปีกหมวกและเครื่องหมายเหรียญประดับเต็มตัว สายตาเฉียบคมจับทุกความเคลื่อนไหว และทุกสายตาในสนามหยุดนิ่ง ผู้ใดคิดว่าอำนาจอยู่ที่การตะโกนหรือการข่มขู่ พรุ่งนี้จะเข้าใจว่าความกล้าและความรับผิดชอบ ต่างหากคืออำนาจที่แท้จริง ทุกคำพูดของเธอราวกับค้อนทุบลงบนหัวใจ ทำให้ทุกคนต้องกลืนน้ำลาย เธอเดินตรงไปยังทหารหัวร้อน ยืนตรงหน้าด้วยรัศมีอำนาจเต็มตัว คุณเคยคิดว่าคุณยิ่งใหญ่ แต่ความจริงอยู่ที่นี่และตอนนี้ เธอพูดเสียงต่ำ แต่เต็มไปด้วยแรงกดดันที่ทำให้เขาแทบทรุด ทหารหัวร้อนก้มหน้าลง เหงื่อไหลตามขมับ เขารู้แล้วว่าการทดสอบครั้งสุดท้าย จะไม่ปล่อยให้ใครหลีกเลี่ยง ทุกการกระทำที่ผ่านมา ถูกเปิดเผยด้วยสายตาของแม่ทัพหญิงเพียงคู่เดียว แม่ทัพหญิงก้าวถอยหลัง ยกมือขึ้นเป็นสัญลักษณ์ จงเรียนรู้จากคืนนี้ ความกล้าความรับผิดชอบและความสงบ จะเป็นหนทางสู่ความแข็งแกร่งที่แท้จริง ทุกคนในค่ายเงียบสนิท รับรู้ถึงอำนาจและบทเรียน ทหารหัวร้อนลุกขึ้นยืนใหม่ สายตาเปลี่ยนไป เต็มไปด้วยความเคารพและความตระหนัก แม่ทัพหญิงค่อยๆก้าวออกจากสนาม ทิ้งไว้เพียงร่องรอยของความตึงเครียด และบทเรียนที่ฝังลึกในใจของทุกคน ค่ายทหารนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และทุกคนรู้ว่า บางครั้งใครก็ตามที่ประมาท จะต้องเผชิญหน้ากับความจริงอย่างเต็มแรง รุ่งเช้าวันใหม่แสงอาทิตย์สาดส่องลงบนค่ายทหาร แต่บรรยากาศไม่เหมือนเดิม ทุกคนเดินด้วยความสงบ เต็มไปด้วยความเคารพและตระหนัก ทหารหัวร้อนที่เคยยืนหยัดอย่างโหดร้าย ตอนนี้ก้าวอย่างมั่นคงและรอบคอบ เขารู้แล้วว่าความแข็งแกร่งไม่ได้มาจากเสียงคำสั่งหรือความรุนแรง แต่เกิดจากความอดทนความรับผิดชอบและความกล้าที่จะเผชิญความจริง แม่ทัพหญิงปรากฏตัวอีกครั้ง ครั้งนี้เธอยิ้มบางเบา สายตาอ่อนโยนแต่เต็มไปด้วยอำนาจ ทุกบทเรียนที่พวกเธอได้รับ ไม่ใช่เพื่อทำร้ายแต่เพื่อสอนให้รู้จักความจริง เสียงเธอหนักแน่นและสงบ ทำให้ทุกคนรู้สึกปลอดภัยและแรงบันดาลใจ เธอเดินตรวจค่ายเป็นครั้งสุดท้าย จับมือทหารบางคนเบาๆ ทิ้งร่องรอยของความเคารพและแรงผลักดัน ทุกคนรู้แล้วว่าแม่ทัพหญิงไม่ใช่เพียงคุณป้า แต่เป็นผู้ที่สามารถเปลี่ยนหัวใจและชีวิตของพวกเขาได้ เมื่อเธอก้าวออกจากค่าย สายลมพัดเย็นผ่านใบไม้ ทุกสายตายังคงจับตามอง และทุกคนรู้ว่า ค่ายทหารนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป บทเรียนความกล้าและความเคารพที่ได้รับ จะอยู่ในใจพวกเขาตลอดไป เงียบสงบแต่เต็มไปด้วยพลัง แม่ทัพหญิงค่อยๆเดินหายลับไปในเส้นทาง ทิ้งไว้เพียงความทรงจำ และบทเรียนชีวิตที่ไม่มีใครลืมได้ ค่ายทหารกลับคืนสู่กิจวัตร แต่หัวใจของทุกคนเปลี่ยนไปตลอดกาล